หลายคนไม่เคยรู้กลายเป็นเศรษฐีนีถึง 10 ประเทศ ชีวิตล่าสุดกบ พิมลรัตน์ นางเอกสุริโยทัย แต่งงานพลิกรวยพันล้าน กบ พิมลรัตน์ พิศลยบุตร อดีตนักแสดงที่โด่งดังจากการรับบทพระศรีสุริโยทัยตอนเด็ก ในหนังประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องสุริโยไทย พาชมชีวิตปัจจุบันของกบ พิมลรัตน์ อดีตนักแสดงชื่อดังที่เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการถ่ายโฆษณาในอายุเพียง 13 ปี จากนั้นได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ สุริโยไท รับบทเป็นพระศรีสุริโยทัยตอนเด็ก และพระสวัสดิราช ลูกของพระสุริโยไท ซึ่งเป็นผลงานที่ทุกๆคนรู้จักเธอเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังฝากผลงานการแสดงไว้มากมายเช่น พันท้ายนรสิงห์ ขุนพันธ์ ผู้ชนะสิบทิศ ปริศนาเป็นต้น ก่อนที่เธอจะขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงโดยถาวร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับกบ พิมลรัตน์ พิศลยบุตร อดีตนักแสดงที่โด่งดังเป็นพลุแตก จากการรับบทพระศรีสุริโยทัยตอนเด็ก ในหนังประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องสุริโยไท หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มใหญ่นักธุรกิจนามว่า คุณประสบพลากรกิติ กรรมการผู้จัดการบริษัทเคมีโกอินเตอร์คอร์ปอเรชั่น ผู้นำเข้าและจำหน่ายวัตถุดิบในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ ซึ่งบริษัทเคมีโกเกี่ยวกับเคมีเครื่องสำอางนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก มีบริษัทที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมด 9 ประเทศ รวมเมืองไทยด้วยเป็น 10 ประเทศ และตอนนี้คุณกบได้ดำรงตำแหน่ง Key Marketing และขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงโดยถาวร วันนี้ทีมงานจะขอพาทุกท่านไปส่องชีวิตหลังแต่งงานของสาวคนนี้กันค่ะ เมื่อผ่านไปกว่า 3 ปีแล้วเธอและสามีจะเป็นอย่างไรบ้าง ล่าสุดอัปเดตสาวกบ หลังจากแต่งงานมีแผนอยากมีลูก ตอนนี้กำลังฝากไข่ไว้ที่โรงพยาบาล จะเป็นยังไงมาฟังกัน มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป เราทั้งคู่มีนิสัยค่อนข้างชัดเจน บางทีเราก็ต้องใช้เวลาปรับกันนิดนึง ปรับมากเลย เพราะตัวเขานักธุรกิจ เราศิลปิน ช่วงแรกๆก็มานั่งคุยกันเยอะ เรื่องน้องก็มีวางแผนอยู่ แต่ยังไม่สำเร็จ เราเดินทางกันอยู่ตลอด ปรึกษาหมอบ้างแล้ว ช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัว ตอนนี้ต้องหยุดเดินทางก่อน เพราะเลย 35 กลัวจะไม่ปลอดภัย ไปฝากไว้นานแล้ว แผนไว้มี 2-3 คน ต้องรอจังหวะดูค่ะ